และไฮไลท์ของบูธ Honda นะครับ คือ
อ่านี่เลยครับ Civic Type R นี่ตัวนี้บอกเลยว่าทุกคนนี่มุงล้อมกันแบบ เต็มพื้นที่เลยนะฮะ
สำหรับ Civic Type R คันนี้นะครับ ก็มีแค่ข้อมูลของเครื่องยนต์เท่านั้นเองนะ
ใช่ครับ
ที่ได้มานะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆ
แล้วก็
ราคา ยังไม่เปิดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะขายคาดว่าคาดว่าขายแน่นอน
ไหม
แต่คาดว่าปีหน้าในปีหน้านะครับ
อ่า
ที่จะมี Civic Type R คันนี้มาขายแล้วไม่มาก
อ่าใช่ครับ
ไม่เยอะ
มา จำนวนจำกัด
ไม่รู้ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่หลักสิบ
หลักสิบคัน
หลักสิบคือไม่ใช่ผมพูดแล้วกักนะ
อ่า
Honda ก็บอกมาว่าเป็นแค่หลักสิบไม่เยอะ
เขาบอกว่า ตัวเขาเองยังไม่รู้ข้อมูลเลยว่าจะขายเท่าไหร่ราคายังไม่รู้อ่า
ไม่เยอะ ซึ่ง แล้วทำไมถึงเป็นสีเทามาโชว์ในวันนี้ ซึ่งจริงๆ Type R ควรจะเป็นสีขาว
ใช่ครับ
Type รถเนี่ยคันนี้ก็คือรถเนี่ยเป็นการส่งต่อมา รถคันนี้ออกจากญี่ปุ่นมายังไม่ได้กลับ
ยังไม่อ่า
ส่งยืมไปเรื่อยๆแต่ละประเทศแต่ละประเทศรถมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งคันนี้เลยได้เป็นสีเทา เหตุผลที่ได้เป็นสีเทาเพราะแต่ตัวขายเนี่ย
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสีขาวสีเหลืองหรืออะไรเงี้ยเราก็ตอบไม่ได้นะครับ
ก็จะมีสีอะไรอีกนะยังไม่รู้ ยังไม่รู้เลยจะเป็นสีอะไรบ้างอะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในรถของ Honda Civic Type R นะครับคันนี้นะฮะ
กระดาษ Civic Type R นะครับ รถที่บอกว่าตอนนี้ มีเข้ามาเนี่ยมาโชว์ในบ้านเราอย่างเดียวนะครับยังไม่มีจำหน่ายนะ
สิ่งที่รู้คือตอนนี้เครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี
อ่า
นะครับ
ครับ
สองพัน ซีซี เป็นเบนซินเทอร์โบเครื่องยนต์ วี เทค นะครับ แล้วก็ มีแรงม้าสูงสุดคือ สามร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่
ครับ
สี่ร้อยยี่สิบ นิวตัน มาตั้งแต่สองพันหกร้อย
อ่า
รอบถึง สี่พันรอบ
สิ เห็นบอกว่าตัวเห็นบอกว่าตัวนี้นี่แรงม้ามากกว่าตัวเก่าประมาณ
เก้า ตัว
เก้าตัว
นะครับแรงบิด
เพิ่มมาอีกเก้าตัว
แรงบิดเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ นิวตัน แล้วก็นี่นะครับนี่ก็คือเกียร์ธรรมดา
นี่เบลแดง เกียร์ธรรมดาครับ
ที่ผ่านมาเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็นรุ่นต่ำสุดของ
เห็นไหม
Honda แต่ปัจจุบันเกียร์ธรรมดาเป็นรุ่นท็อปสุดของ
อ่า
Honda อ่า
อ่านี่ยังมี wireless charge เหมือนนะยังมี wireless charge มีอ่ามีมีชาร์จตัว
ยังมีความสะดวกสบาย
Type C นะครับไอ้ตัว ยู เอส บี นะครับสองสองช่องนะครับ
เบลแดงเบลแดง
นี่ครับนี่ คลัตช์คลัตช์นุ่มนะครับคลัตช์นุ่ม
ข้างในเนี่ยเป็นแบบ
คลัตช์ไม่ได้แข็ง
เป็น Alcantara หมดเลยนะ
อ่าใช่ครับ
ที่วางเท้าแขนนะครับ
ยังมี
ซ้ายขวาที่ประตู
ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ มีช่องโหมด อ่า
Drive mode Drive mode เราสังเกตตัวนี้มีมี plus มี
นี่
R plus
R plus
Type R กดปั๊บ มีเพจนะครับเพจนี่เขียน
มีเพจ
ว่า
Type R เฮ้ย
R
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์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 
ตัวนี้คือตัวนี้คือตัวโชว์อ่า
คือนี่คือตัวโชว์ ยังไม่ได้ขายพรมพื้นเนี่ย
โอ้โห
ก็เป็นพรมแดง พรมที่วางเท้าก็เป็นพรมสีแดง
อืม
เบาะนี่ก็เป็น Type R เลยนะ แบบนี้มาเลยนะครับ
นะครับ
แต่ส่วนเบาะนั่งข้างหลังเนี่ย
เออบอก
มันดูต่ำๆโลๆต่ำๆนะแต่ว่ามีหลุมวางแก้วอีก
อ่าแต่ว่ามีเออยังมีที่วางแก้วนะครับ รถ
แต่ไม่มีที่เท้าแขน เบาะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ แผงประตูก็ยังเป็นเบาะเป็น Alcantara นะที่แผงประตูนะครับ แล้วก็มีลำโพงมี tweeter เสียงแหลมอันนี้นะ เบาะพับได้แบบน่าจะ เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วเนี่ย แล้วก็ภายข้างหลังนี่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวขายยางอะไหล่ต้องเป็นบางๆนะ นะครับเพราะหลุมยางอะไหล่นี่บางมากนะ ส่วนด้านล่างนี่ดูท่อเสียดิ
เดี๋ยวขอไฟหน่อยครับ
ดูท่อเสียออกมาขนาดนี้ก็ เฮ้ย มันใหญ่มาก
เละนี้แน่นอน โอเครู้เรื่อง
ไอ้จริงๆเนี่ยถ้าเป็นสเปคอเมริกามันจะมีตัวนี้จะเก็บความเรียบร้อยนะแต่นี่ไม่มีเว้ย
นี้ก็เหมือนเดิม จะมีถุงหุ้มแบต
เหมือนเดิม ไหนเออถุงหุ้มแบต ใช่ แล้วก็เรื่องของการเก็บลม เรื่องการจัดวางนะ เครื่องยนต์ก็เป็น เทอร์โบนะครับ